ก็มีแต่คนนะบอกนะว่าถ้าเกิดมาบางแสนอะแล้วไม่ได้มาร้านหมูปลาร้าผับบางแสนก็ถือว่ามาไม่ถึงบางแสนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออายนะคะ เป็นเจ้าของร้านหมูปลาร้าผับบางแสน ปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นของร้านหมูปลาร้าเนี้ยค่ะ เกิดขึ้นจากอะไรคะ
ส่วนตัวอายชอบกินหมูปิ้งอยู่แล้วหมูย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปลาร้าด้วย แล้วบวกกับที่บ้านอายก็ขายปลาร้าอายก็คลุกคลีกับปลาร้ามาตั้งแต่เด็กด้วยค่ะ ก็เลยเอามา mix กัน ก็เกิดมาเป็นร้านหมูปลาร้าผับบางแสนนี่แหละค่ะ
เมนู signature ของทางร้านนะคะ เป็นเมนูอะไรบ้างคะ
ของเราก็จะมีหมูนะคะ เป็นหมูย่างนะคะ ส่วนสันคอ แล้วก็ส่วนเนื้อนะคะ เป็นเนื้อส่วนเสือร้องไห้ แล้วคอหมูย่างที่แทรกมันหน่อยๆ แล้วไส้ย่างไม่ขม ไม่เหนียว ไม่แข็งแน่นอนค่ะ แล้วก็มีปีกไก่ย่าง แล้วก็สามชั้นย่างนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการกรอบๆสามารถ request ได้เลย แล้วก็มีแหนมย่างค่ะ แหนมสด หมูยอย่าง หมูยอสดค่ะ แล้วอื่นๆก็จะมีพวกของทอดเพิ่มเติมเนี่ย ก็จะมีปีกไก่ทอด ไส้ทอด สามชั้นทอด แหนมทอด เมนูทุกอย่างของเราไม่มีอะไรหมักปลาร้าเลยนะคะ จะเป็นน้ำจิ้มแยกต่างหาก คนไม่ทานปลาร้าก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วให้ด้วยค่ะ ค่ะ ปลาร้าของเราก็จะเป็นแบบกลางๆ ผู้ดีผู้ดี ไม่แบบเหม็นมาก แล้วเราก็จะมีผักสดบุฟเฟ่หน้าร้านฟรีเลย น้ำจิ้มก็บุฟเฟ่ ผักก็บุฟเฟ่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ก็คือขายข้าวต้ม ขายข้าวแกง เรารู้สึกว่าชีวิตเรามันน่าเบื่อ ก็เลยออกมา ก็เดินมาเดินขายของมันไม่มั่นคง ก็เลยที่เป็นร้านหมูปลาร้านี่แหละค่ะ
อ่า แรงผลักดันที่ทำให้เรามีวันนี้เนี่ย เกิดจากอะไรบ้างคะ
เราเกเรตอนเด็กค่ะ แล้วเราก็เรียนไม่จบ มีการศึกษาน้อย แล้วก็โดนดูถูกจากแบบละแวกทางที่อื่นว่า เออ เรียนแค่นี้ แล้วเราเป็นเพศสภาพด้วยค่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้มาก ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าเปลี่ยนอะไรทำมาเยอะ ตกงานบ่อย ทำอะไรก็เจ๊ง จนวันนี้เราตั้งใจมากจริงๆ เลยทำให้เรามีทุกวันนี้
สถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างคะทางร้าน
อืม รอบนี้ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยค่ะ ปิดหมดเลย ชายทะเลปิดหมดเลย แต่ก็ยังอยู่ไหวค่ะ เพราะว่ายังมีลูกค้า เป็นลูกค้าประจำ เป็นลูกค้าในพื้นที่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่ยอดตกไปก็คือเป็นลูกค้านักท่องเที่ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มาที่บางแสน ก็ขอบคุณลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าเก่าที่ว่า ร้านเราปลาร้าเค็มตอนนี้ไม่เค็มแล้วนะคะ เราพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมแล้ว แล้วก็อยากให้พี่ๆคนเก่าๆที่เคยมาทานเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วอยากกลับให้กลับมาทาน ตอนนี้คือเราร้านของเราพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมแล้วค่ะพี่ ช่องทางของเรานะคะ ก็จะมีที่เพจหมูปลาร้าผับบางแสนค่ะ มีทั้งขายที่หน้าร้าน ขายช่องทางผ่านแกร็บ และขายส่งทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วท่านใดที่สนใจสาขาและอยากประกอบอาชีพเสริม ทางร้านเราก็จะมีแบบหมูเสียบไม้ แล้วก็มีปลาร้า แล้วก็มีน้ำจิ้ม ขายในราคาส่งทั่วประเทศเลยนะคะ ก็มีแต่คนนะบอกนะว่าถ้าเกิดมาบางแสนอะแล้วไม่ได้มาร้านหมูปลาร้าผับบางแสนก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ร้านหมูปลาร้าผับบางแสนค่ะ